ครับอยู่กับผมอังซองทีวีครับวันนี้ผมตื่นเต้นมากผมมาประกอบเรือเองอ่ะ ประกอบเรือเองครับนอน ทำไมต้องทำแบบนี้ทำเพื่อ นี่ ประกอบเรือเอง ชัดเจ๋วถ้าเกิดจะชัดก็ชัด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 กว่านี้ไหม ชัดกว่านี้ ชัดกว่านี้ ชัดกว่านี้ก็ไม่มีแล้วครับทุกคน ชัดกว่านี้ก็ไม่มีแล้ว นี่ เรือ ก็ภายในก็เป็นเรือผมนะครับ ผมก็ทำลูกคลื่นเลยอันนี้ ผมมีอีกอย่างหนึ่งที่ ผมจะให้ทุกคนดูคืออยู่ อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายครับ นี่ ใบพัดเรือคุณจมเข้าไปใต้น้ำก็คือผมใช้เวลาทำทั้งหมดสองชั่วโมงรวมออกแบบด้วย ก็คือใช้เวลาทำทั้งหมด ชั่วโมงหนึ่งแหละ รวมออกแบบชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ทำชั่วโมงครึ่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ส่วนข้างล่างก็เป็นใบพัด ด้านล่าง ใช้เวลาทำหนึ่งชั่วโมงอ่ะทุกคนคนที่ว่าผมทำนานไหมหนึ่งชั่วโมงครึ่ง รวมออกแบบ เกิดไม่รวมออกแบบก็หนึ่งชั่วโมง ออกแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะ ใครจะไปไม่ชัดกว่านี้ครับนอกจากช่องผม ไม่ชัดไม่ชัดก็มาเลย ทุกคนเห็นคนไหมครับ ทุกคนเห็นคนไหม ไม่นะเรือจมไม่นะเรือจม ตลก นี่ เรือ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  แต่ว่าจริงๆผมได้ต้นฉบับมามาจากคลิปพี่นนท์ นะครับสอนพับพายตัวเรือถ้าส่วนอย่างอื่นผมออกแบบเองและคิดเองครึ่งชั่วโมงนี้ครับรวม รวมพับด้านล่าง ครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงในการออกแบบทุกคนลองคิดดูครึ่งชั่วโมงในการออกแบบ ถ้าเกิดสมมติเราเราจะจอดเรือใช่ไหม เราก็พับลง พับอันนี้ลง คือผมผมออกแบบมาให้พับพับได้ นี่ครับผม เพื่อเวลาเราไม่ได้ใช้ เราก็สามารถพับลง ให้มันเป็น ไม่ใช่คือ นี่พับลงแบบนี้ นี่พับลง พยายามดันลงนะ ถ้าเกิดใคร ถ้าเกิดใคร ที่คิดว่า คุ้มค่ากับหนึ่งชั่วโมงนี้ กดหนึ่งถ้าเกิดใครคิดว่าไม่คุ้มค่ากับหนึ่งชั่วโมงนี้กดสองครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ คนจะได้มีคลิปดูนะ อย่าลืมช่องนี้คุณต้องกด subscribe นะครับผม <laughs> แค่หยอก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 ตุ๊ด อ่า เป็น เรือให้ผมให้ดูอีกครั้ง จะดูนะ อยู่ด้านล่างด้านล่าง คนอาจจะมองใบพัดไม่เห็น ซูมให้เลยซูมใบพัดให้เลย จริงๆ นี่ ให้ดู อ้าวกล้องผมซูมไม่ได้ นี่ครับผม อ่าก็จบคลิปนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวเรือ ผมก็ใช้พับได้นะ และนี่คือก่อนที่ผมจะเล่น ก็สำหรับคลิปนี้ของการรีวิวเรือ ผมก็ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า ถ้าเกิดทุกคนอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับ บ๊ายบาย